สวัสดีค่ะ มาพ้อกันในครัวม่วนๆมื้อนี้ก็บ่มีหยังพิเศษ นึกอยากกินข้าวผัดผักคะน้า มันก็บ่พิเศษกว่าหยังกว่าเขาดอกค่ะ แต่แต่มันพิเศษความรู้สึกคือ ผักทุกอย่างคือสาวโคราชปลูกเองค่ะ คะน้าก็ยังบ่ได้ดอกแต่ว่าสาวโคราชโอ้รีบฟ้าวเอามากินก่อน ค่ะ แค่มาอวดว่าผักที่สาวโคราชปลูกแต่ทำกินเสร็จแล้วค่ะข้าวผัดสาวโคราชผัดคะน้าหน้าตาเป็นลักษณะสวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดน มื้อนี้สาวโคราชก็บ่ได้ทำคลิปอิหยัง เพราะมื้อนี้ก็ตอนเช้ามาก็ทำสะอาดบ้านแล้วก็นึกอยากกินไอ้ผัดข้าวใส่ผักคะน้าค่ะ พอดีผักคะน้าแล้วของมันก็เริ่มนั่น แต่ว่ามันต้นบ่ใหญ่มันต้นฝอยๆเพราะสาวโคราชเอาเม็ดหว่านแล้วบ่ได้แยกต้นมันน่ะค่ะ มันก็เลยเป็นต้นฝอยๆ คันจะเอาไว้ต้นใหญ่กว่านี้คงบ่ใหญ่แล้วมันคงเป็นแค่นี้อะค่ะ ก็เลยเอามาผัดข้าว ผัดข้าวก็มันก็โอเคอยู่นะคะ มันมันหวานดี มันกรอบดีนั่นล่ะพอตอนช่วงบ่ายๆก็มื้อนี้เป็นวันไอ้ที่จริงหลานน้อยน่ะค่ะ เขาต้องเอาเข้าโบสถ์ไปเข้าศาสนาเขาแล้วพอดีมันติดโคโรนามันเข้าบ่ได้แต่ไปได้เฉพาะครอบครัวไปแต่พ่อกับแม่เขานี่เขาก็เลยเรียกฉลองมื้อนี้เขาก็เลยเชิญไป สรุปสามีสาวโคราชที่จริงเขาก็ต้องใส่กระโปรงกระโปรงสาวสามีสาวโคราชว่าเขาบ่ได้จัดงานใหญ่ดอก บ่จำเป็นต้องใส่กระโปรงเราเอามอไซค์ไปกันว่าซั้น พอดีสาวโคราชคิดว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ก็เลยบ่ คิดอยู่แหละว่าสามีสาวโคราชเลาเป็นคนบ่มักให้เน้นการแต่งตัวแบบเป็นพิธีการคือคน นอร์เวย์เขา สามีสาวโคราชเลาเป็นคนแบบง่ายง่ายก็ง่ายเกิน เราบ่ค่อยเรียน บ่สอนเมียให้เรียนรู้แต่สาวโคราชรู้ เพราะว่าตอนที่ว่าไปงานแต่งลูกเลานั่น เขาใส่ชุดราตรีคือหยังกันหมดนั่นล่ะ แต่สาสามีสาวโคราชเลาบ่เน้นน่ะค่ะ แต่สาวโคราชก็คิดอยู่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่า เมียเก่าเลาก็มาแล้วก็พี่น้องทางไอ้แม่ยายของลูกชายน่ะก็มา เขามากันหมด สาวโคราชก็เลยคิดเอ้าไปใกล้ใกล้ก็เลยใส่กางเกงยีนส์เสื้อยืดไป บ่ซั้นก็สิใส่ชุดมอเตอร์ไซค์ไปก็ อายเขาอีกล่ะ ดีนะสาวโคราชคว้าเสื้อยืดกับกางเกงยีนส์ไป จ้ะก็เอาเสื้อยืดสีขาวให้ สามีใส่ มื้อนั้นเราก็ใส่ชุดมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ก็ก็ก็เอาเสื้อแจ็กเก็ตสาวโคราชใส่เสื้อหนังหนังไปมื้อนั้นกับรองเท้าบูตนั่นล่ะไป ไปสรุปไปถึงพวกผู้ยงผู้หญิงพวกบรรดาเมียเก่าแล้วก็ไอ้ทางครอบครัวลูกสะใภ้เขาก็ใส่ชุดชุดไอ้กระโปรง เขาก็ใส่มาให้เกียรตินะคะสามีสาวโคราชเราบ่เป็นทางการนำเขา ดีก็โชคดีสาวโคราชยังคิดว่าเออใส่เสื้อยืดกางเกงยีนส์ไปแล้วก็เอาเสื้อหนังกับบูตใส่รองเท้าบูตไปมื้อนี้ ก็ไคแหน่อยู่บ่ได้ใส่ชุดมอเตอร์ไซค์ไป ก็บ่ได้ไปอยู่โดนหรอกค่ะก็อยู่ เขาก็เลี้ยงพวกไอ้เขาก็ ฝรั่งเขาเฮ็ดอาหารเขาบ่ได้พิถีพิถันเขาบ่มากมายคือคนไทยเขาไปกินก็นั่งกินกับพวกกาแฟเขาคุยกันแต่ว่าสาวโคราชบ่บ่สามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปได้เพราะว่า ครอบครัวอย่างสาวโคราชเคยบอกไปแล้วว่าเขาบ่ค่อย รูปรูปที่สาวโคราชเอามาลงให้เบิ่งนั้นลูกชายเป็นคนถ่ายให้ลูกชาย เขาก็เลยส่งมาให้นั่นล่ะสาวโคราชได้เอามาลงให้เบิ่งนิดหน่อยแต่ว่าสาวโคราชบ่สามารถจะเอา รูปของ ไอ้เขาหรือว่าถ่ายเขามา แต่บรรดาเมียเก่าเลาก็ดีเขาก็มาทักมาทายแต่เขาดีตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะค่ะเจอกันเจอกันสองสามครั้งเราก็ดี เขาก็พาสามงสามีใหม่เขามาครอบครัวทั้ง เมียลูกชายเขาก็มากันหมดนั่นล่ะค่ะ ก็ก็จัดงานใหญ่อยู่ว่าอาหารเขาบ่ได้พิตุ้งพิตีอิหยังเขาก็มีแบบ ปิ้งย่างพวกแล้วก็มีพวกแฮมเบอร์เกอร์เขาก็ยัง เสิร์ฟเป็นเป็นไอ้นั่นไปพอ กินอาหารหลักแล้วเขาก็มานั่งคุยกันต่อคุยกันต่อกับ กาแฟแต่ก็กินขนมเค้กสาวโคราชเรากินขนมเค้กสาวโคราชก็กลับ เพราะบ่ได้อยู่เพราะว่าเอามอไซค์เอาขับรถไปกันเองมันบ่ได้ดื่มอยู่แล้วเพราะว่าบ้านนี้เขามีกฎเนาะค่ะ ก็เลยชวนสามีกลับก็นั่นแหละค่ะ สาวโคราชก็บ่ได้เก็บภาพเก็บหยังมามากมายเพราะว่าสาวโคราชเข้าไปทางครอบครัว ทางสามีสาวโคราชบ่ถ่ายรูปเท่าใด บ่ถ่ายเลยล่ะค่ะ มีแต่อันนั้นก็รูปที่ว่าสาวโคราชเอาลงก็เป็นรูปของลูกชายกับสามีถ่าย แต่สาวโคราชเพราะว่าสาวโคราชถ่ายแล้วสาวโคราชก็เอาลงบ่ได้บ่ได้ลงฟงลงเฟซสาวโคราชเลยบ่ถ่าย ก็นั่นล่ะค่ะ สามารถสิถ่ายแต่รูปหลานน้อย สาวโคราชบ่มีหยัง มันบ่ เขาเป็นเขาจัดงานเขาก็ มันก็ครอบครัวเขาใหญ่อยู่ค่ะ ครอบครัวเขาใหญ่อยู่ แต่ว่าสาวโคราชเอ่อ ก็จั่งใดล่ะ มันบ่เป็นเรา มันบ่เป็นสไตล์ของเราเนาะค่ะ มันสไตล์คนละสไตล์กับเราเนาะ ก็เว้ายากอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นของพื้น พื้นเพของบ้านเขา มันเปรียบเทียบกับประเทศเราก็บ่ได้อีกล่ะค่ะ มันคนละอย่างกัน แต่ว่าไอ้สามีบางคนครอบครัวเมียไทยเขาก็จิแบบกรี๊ดกรี๊ดกราดกราดอิหยังเขาตามสไตล์ของเขา แต่ว่าสาวโคราชมันบ่ สาวโคราชบ่ได้คบหมู่คนไทยมากมาย ก็คบอยู่แต่ว่าสามีสาวโคราชเลาเป็นคนที่เงียบเงียบ เลาบ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าเลาเป็นคนขี้อาย เลาบ่ค่อย แต่ว่าหมู่มาเลาก็บ่เป็นหยังเลาก็คุยได้อยู่ แต่ว่าเลาเป็นคนจั่งใดล่ะ ถามคำตอบคำ แต่อยู่กับเมียเลาก็หัวเราะ ถ้าว่าหยังแบบ เลาก็ใจดีนะคะ แต่เลาก็บ่ได้ว่าสาวโคราช คือว่าสาวโคราชไปหามงหาหมู่บ่เคยโทรตามโทรเช็กอิหยัง เลาก็ให้เกียรติเลาก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าสาวโคราชเป็นคนที่ว่า คำว่าแต่งงานอยู่ครอบครัวคืออยู่ครอบครัวน่ะค่ะ แต่ว่าสาวโคราชก็บ่ค่อย ถึงบ่มีแต่งงานอยู่สวีเดน สาวโคราชก็บ่ไปไสคือกัน ก็อยู่แต่บ้านคือกัน ตอนที่เลิกก็ไป บ่ไปหาสามีเก่าแล้ว ตอนที่เลิกก็ไปผัวเก่าอยู่สวีเดน สาวโคราชมาสาวโคราชก็อยู่คนเดียว บ่ออกไปไสคือเก่า มันเคยชินน่ะค่ะ อยู่คำว่าสาวโคราชกลับประเทศไทยเขาบ่มีสามีไปนะ สาวโคราชอยู่แต่ในบ้านจนคนอยู่บ้านบ่รู้ว่าสาวโคราชกลับเดะค่ะ ก็อยู่มันงานบ้านหลายไปบ้านอาทิตย์หนึ่งนี่บ่แล้วเด้อค่ะงานบ้าน นั่นล่ะ สาวโคราชก็บ่ได้เก็บภาพหยังมากมาย แต่ละมื้อสาวโคราชก็บ่ได้อิหยัง คนอยู่ใน เพราะว่าบ่ได้ออกไป สามีพาขี่มงขี่มอไซค์บ่ได้ออกไสสาวโคราชก็นี่ล่ะค่ะ อีล็อกคอกแคกอยู่นี่ค่ะ มื้อนี้ค่ะว่ามื้ออื่นค่ะว่าบ่ บ่ได้ไปไสก็อีหาแนวเฮ็ดนั่นตั่วค่ะ เพราะว่าแนวกินกับกาแฟสาวโคราชเบิด <laughs> ก็ว่าสิหาเฮ็ดแนวเฮ็ด นั่นล่ะค่ะ ก็เข้ามาทักมาทายเข้ามารายงานตัวว่ามื้อนี้เฮ็ดหยัง ก็ ก็บ่ได้เงียบหายไปไสก็อยู่อีล็อกคอกแคกตามประสาสองตายายนี่ล่ะค่ะ ก็เข้ามาขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแรงน้ำใจที่เข้ามาให้ มาคอมเมนต์และให้กำลังใจสาวโคราชเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ